คลิปนี้นะครับเราจะพามาแนะนำเป็น Navara Cab ตัว Black Edition นะครับ ปัจจุบันออปชันของตัวรถรุ่นนี้นะครับจะให้มาค่อนข้างครบเลยนะครับ ที่เน้นๆแล้วก็เด่นๆเนี่ยก็คือจะเป็นระบบความปลอดภัยนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบแจ้งเตือน ระบบ Push Start Bluetooth Cruise Control นะครับ หน้าจอเชื่อมต่อ Apple CarPlay คือในรุ่นนี้มีออปชันทุกอย่างมาครบแล้วนะครับ แต่โปรโมชั่นที่เราจะมาพูดถึงเป็นโปรโมชั่นที่พิเศษนะครับ วันนี้นะครับ ใช้เงินออกรถเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เรามีให้ สอง ทางเลือกนะครับ ทางเลือกที่ หนึ่ง ผ่อนแบบปกตินะครับ ผ่อนนานสุด เจ็ด ปีนะครับ ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ ทางเลือกที่ สอง ใช้เงินออกรถ สองพันเจ็ดร้อย บาทเช่นกันนะครับ ผ่อน หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย กว่าบาท แต่เพียงแค่ ห้า ปีนะครับ ถ้าเลือกโปรแกรมบอลลูนนี้นะครับ จะได้ฟรีชุดแต่งนะครับที่เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วพร้อมยาง all terrain หล่อๆเลยนะครับ หน้ายางแก้มยางอ่ะจะขยายออกมานิดนึงนะครับ ซึ่งจะรับกับซุ้มล้อมากกว่าล้อเดิมๆนะครับ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยกับโปรโมชั่นตัว Caliber Black Edition คันนี้นะครับ เกียร์ธรรมดามีให้เลือก สี่ สี สนใจสีไหนทักแชทหรือคอมเมนต์ ทักกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะแปะ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ฝากด้วยครับ